พี่แว่นครับ เข้ากรงให้หน่อยลูก แม่เธอมาแล้วเร็ว โอ้โอ้ครับ อยู่ไหนครับ พี่แว่นเข้ากรงหน่อยลูก แว่นเข้ากรงก่อนลูกไป แม่เธอมาแล้ว ไป โอ้เข้าไปเร็ว เก่งมาก โอ้ พี่โอ้ครับลูก โอ้ครับ เข้ากรงให้หน่อยครับ โอ้ก็ชิงก็จ้องอยู่ละปะละโอ้ เร็วๆครับ เข้ากรงให้หน่อยครับ ลูกครับ โอ้โห เปิ้ลเปิ้ลมาแล้วครับ ลูกครับไปเข้ากรงครับ ไปเร็วๆคนหนึ่งกับเก่าอยู่เนี่ย เก่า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 อยู่เนี่ย เฮ้ยทำไมมันเก่งอย่างนี้ละโอ้ละโอ้ เก่งจังเลยครับ ลูกครับ ตังก็เก่งเหมือนกัน ตังเข้ากรงเร็ว ตังเข้ากรงเร็ว เข้าตรงไหน <laughs> เข้าตรงไหนอะลูก โอ้ยโอ้ยพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะปล่อยมาเลยแม่ปล่อยมาเลย นึกว่ามาสองคัน คุณ ไหนล่ะมันไปไหนล่ะ สำรวจยังไงเลยผู้ใดมันคือโวยวายใช่ไหม เอาอีวันไปไหนอ่ะไม่ปล่อยมันออกมา โอ้ โอ้โว้ว อุ้ยรับหน่อยรับหน่อยโอ้โหโอ้โหโอ้โหดีใจดีใจโอ้ดีใจหลายดีใจหลายอุ้ยโอ้ยเวียนยานกายนะเวียนโอ้ยโวยวายแล้ววันนี้โวยวายแล้วผู้นึง โวยวายแล้วผู้นึง นะ โอ้ยไอโอมันชอบเราพี่แจ็คเหรอแม่นะสวัสดีค่ะแม่น้อย เห็นมั้ยยังโอ้ย เออดีใจดีใจดีใจอู้ดีใจดีใจ อู้ดีใจหลายดีใจหลายอู้ดีใจหลาย โพดโพดนะโพดโพดกโมนะเออไปไปไปรับเร็วๆไปเร็วๆ ไปให้มันถึงที่เร็วโอ้ยมารับเขาหน่อยอุ้ยดีใจหลายอุ้ยอุ้ย
เราอ้วน
เออนะเออ
โอ้มา
เออ
โอ้โห
โอ้ยจะให้จะได้จังไหนบัดนี้ดีใจหลายโอ้ยดีใจหลายโอ้ยดีใจหลายโพดพ่อกโม โพดพ่อกโม เวอร์ว่างอลังการกโมพูดนะ อืม โอ้ยพอแล้วเถอะ
เขากลับมาแล้ว ตรง ตรง
พูดนะ
เขาได้ผไอได้ขนเดิมกลับมาแล้ว แล้วแต่ลดหุ่น
เอาหมุน หมุน
เนี่ยลดให้เท่าแม่
หมุน รถให้เท่าแม่ดีเหรอ เอาห่วย เอิญผู้ใดอีกก็สิเอิญเอาดูแท้ ฮะ ก็สิโพดเรากินน้ำไม่ว่าเสียงแหงเลย
เลยกินหนักอ่ะ
ไปไหนก็ได้ อ่ะอ้วนได้อะไรมาทิ้งไว้นี่ อ๋อล้อรถ ไปไหนลูกชิงกระช่องเหรอ ชิงกระช่องชิงกระช่อง โอ้หาอะไรอีก สิหายังอีกวันนี้หืม โอ้ยเนาะมองเหี่ยวบ่อึดบ่อยากเนาะโอ้เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ที่ฉี่ตั้งเยอะตั้งแยะโน่น โอ้หมอนี่ มังเบียดต้นดอกไม้แม่เนาะ มาลงมามา ไปลงมาเร็วๆ ไปวิ่งไปรับเร็วๆใครมาอุ้ย โผดพ่อโผดพ่อกโม โผดพ่อกโมพูดอ่ะฮับแล้วไปนอนตากพัดลมเสยคือจางเป็นแต่ จางเป็นแต่พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยก็มาจางเป็นแท่นี้คนสวยนี่ไหม